ค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ วันนี้ JK โน พาทุกท่านนะคะ มารับชมกับที่ดินพร้อมบ้านค่ะ บ้านสวยๆเลยนะคะทำเลดีด้วยค่ะทุกท่านเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยราคาไม่แพง และมีพื้นที่กว้างๆเลยนะคะ เนื้อที่1ไร่32ตารางวาค่ะ กว้างขวางอยู่ในชุมชนด้วยนะคะ ราคาบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้เพียง 1,720,000 บาทเท่านั้นค่ะ สนใจสามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต ส่วนพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มีห้องครัวและห้องโถงขนาดใหญ่ด้วยนะคะ เป็นที่ดินถมสูงแล้วค่ะ น้ำไม่ท่วม เป็นดินธรรมชาติเลยนะคะ มีไฟฟ้า มีประปา อยู่ในเขตของชุมชน มีเพื่อนบ้าน สามารถเดินทางได้สะดวกสบายค่ะ อยู่ใกล้วัด ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้ตลาดนัดนะคะ ห่างจากดอนเจดีย์ 15 กิโลเมตร ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่ 100 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากตัวเมืองสุพรรณบุรี 25 กิโลเมตร ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ตลิ่งชัน อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ที่1ไร่32ตารางวา พร้อมบ้าน1หลังนะคะ ราคา 1,720,000 บาท ท่านใดสนใจเจรจาติดต่อผู้ขายโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ JK โนใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้ท่านที่สนใจเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ